สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ปะนัดดูมีมี
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ บรรยากาศทำงานวันแรก ของกินแต่กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะกินก่อนจ้าของกิน มีอะไรบ้าง
ค่อยต
มีเป็ด มีหมูกรอบ อืม
ำโอ้
ตำส้มขาดไม่ได้ ส้มตำขาดไม่ได้ นี่
ดูกุ้งเด็ดกุ้งตัวเบลเลอร์บลา
เนี่ย กุ้งตัวบักใหญ่นี่อีกทำเผ็ดๆเด้ออืมทำกับข้าวกินก่อนเราค่อยทำงานเนาะอันนี้ก็ทำอีกแล้วขนมหัวโต พี่น้องทำกับข้าวกิน มานัดกินแล้วกัน
ครับผม
ไม่หลายอย่างไงยังเหมือนแบบพวกนี้ก็ขนมากกินกับบอเบิร์ด
ไอหมูแดงนี่มันร้อนบ่เนี่ย
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะพี่กันนะ
อืม
แมนร้อนจากอันเนี้ยเดี๋ยวเราเอาส้มตำไปให้เขาเนาะ
ไปไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยลุยต่อ กินข้าวกันเด้อพี่น้อง
จะไม่เลี้ยงเหล้าเธออีกต่อไป
เอ้ยหักคือเก่า
มาพี่นะ
เตรียมงานนะ เตรียมข้าวผัดกระทะกระทะเล็กไปไหม
ครับผม
เดี๋ยวมะนาวไว้ใส่ผัดไทย
ครับ แต่เรา
ตัวตึง
ตัวจริงครับผม
ตัวตึง
ครับ
เช็คที่ตึงจริงป่ะ
ถึง
โอ้ตึงจริง ๆ ด้วยอ่ะ ตัวตึงไทยคิทเช่นนะคะ
ครับผม
ตัวตึงยอมรับเลยเนาะ
ครับ
ปีนี้จะหายตึงใช่ไหม
หายตึงครับผมนี่จะกลับไทยแล้วต้อง
ตึง เออตึงตึงกับหูมันปะ
ต้องลดแล้ว ใจครับตึงหมูด้วย
หู
ขายแล้วแตกมาเต็มเลย
หูตึง
ครับ เก่าเดิม
เริ่มละ เริ่มละ ลุย
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ก็ปิ๊กปิ๊ก
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
อะไรครับ
อะไร
ไปคืออะไร
นี่มา
ครับ ไม่เกี่ยวครับ
โอ้อยู่บ้าน เป็นโคโรนาเหรอ มานี่มานี่ไม่มาไม่ได้นะ
เอาเอา เอาคนละห้าลูกพอ
ใครชื่อนัท
ขอบคุณครับ
มึงท่านอย่าหายเลย
ขอบคุณครับ
พร้อมพร้อมโอลิบอลถุง
เอาโอลิเวอร์ด้วย
ขอบคุณครับ
ไม่มีที่บ้านเลยนะเล็ก
จ้า
ก็ต้องเอา
นักกินเร็วครับ
โอเคแล้วอันนั้นอย่า
ขอบคุณค่ะ
อะไรไม่รู้เลยอยู่ข้างใน
เอากระเป๋าสุดท้ายหรอกเนี่ย
แอม
ขอบคุณค่ะ แอบปะ
ขอบคุณครับ
ว้า
มาปะ
อาม่าไม่ได้อะไรเลย
อาม่าอาม่าไม่ได้อะไร
อ๋อมีต่อใช่ไหมอันนั้นมันคืออะไร
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้จริงหรือเปล่า
น้ำไอ้นี่น้ำไอ้อะไรนะบ้านเราสับปะรด
น้ำผลไม้จริงหรือเปล่า
มีอะไรแอบอยู่ข้างในหรือเปล่า
พี่ต้องขับรถลองนำบ่ได้ดอก
เอาจักหน่อยป่ะ
บอบอมัน
อันนี้คนแล้วเหรอ
พี่อัน
อ๋อหนู
เซ่ไว้
เอาล้น โอ้ยทำไมไม่มีใครรอฟ้าเลย
จัดไป
ส่วนมามากัน
เอาพี่นัทมาเลยเอ่อหยิบสิพี่นัทมาเอาด้วย
น้ำผลไม้ใช่ไหม
เดี๋ยว
น้ำผลไม้
อ่ะอ่ะนะ อ่ะ
โ
เอาโปรดก่อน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 
อ่า
ล
ส้นไทยโชคดีปีใหม่ร่ำ
Happy New Year
ร่ำรวย
Happy New
สวัสดีปี
รวย
Year สวัสดีปีใหม่ครับโชคดีทุกค
ใหม่ค่ะ กินน้ำผลไม้นั้นเนี่ย
น
สุขภาพดีเด็ดดี
จริงหรือปะไหน
ไหน
กินแล้วกินแล้วสมองดีใช่ไหม
นี่นะ
มันออกหวาน
เนี่ย
อร่อย อร่อย อร่อยไอ้นี่มันออกหวาน
ไปโอเค